Historia que hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วย วัยรุ่นชุดขาว วันนี้นะฮะ เราก็มาเช็คความพร้อมของนักเตะเรอัลมาดริดกันสักหน่อยครับ ก่อนที่จะถึงเกมเอลกลาซิโกในคืนวันเสาร์นี้ เริ่มจาก 2 คนเลยนะครับที่ดูมีอาการไม่ค่อยดีครับในแมตช์ล่าสุดหรือว่าแมตช์ที่ไปเยือนบราก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างจูดเบลลิงแฮมกับโคเซลูนะครับในเคสของโคเซลูเนี่ยก่อนเกมนั้นนะครับเขาได้มีอาการไข้หวัดใหญ่ และทำให้ไม่สามารถลงแข่งขันได้ และในส่วนของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยหลังจบเกมนะครับมีรายงานมาว่าจูดเนี่ยมีปัญหาบริเวณกล้ามเนื้อขาหนีบระหว่างเกมครับแต่ณเวลานั้นครับอันเช่ก็ยืนยันว่าจูดไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงครับแค่ต้องการการพักเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีสื่อได้ออกมารายงานว่าทางนักเตะและทีมงานเรอัลมาดริดเนี่ยที่ได้กลับมาจากโปรตุเกสในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับมีข่าวดีว่าทั้งโคเซลูและจูดเบลลิงแฮมครับจะพร้อมลงเล่นในเกมเอลกลาซิโกคืนวันเสาร์นี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนราชันทุกคน เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยก็ต้องยอมรับกันจริงๆครับว่าทั้งจูดเบลลิงแฮมและโคเซลูเนี่ยคือนักเตะแนวรุกคนสำคัญของเรอัลมาดริดครับและนอกจากนี้นะครับทางมาก้ายังได้ออกมารายงานเกี่ยวกับนักเตะที่จะได้ลงแข่งขันเพิ่มเติมอีกนะครับว่าคาร์โลอันเชลติครับจะเลือกใช้เฟอร์ลองเมนดี้ลงเล่นแบ็กซ้ายจากก่อนหน้านี้นะครับมีบางสื่อออกมารายงานว่าจะใช้เป็นเอ็ดดูโดคามาวินก้านั่นเอง แต่ว่าณตอนนี้ครับคามาวินก้าเนี่ยดูเหมือนจะต้องเป็นสำรองไว้ก่อนครับแล้วก็ใช้เมนดี้เป็นตัวจริง ซึ่งถ้าถามแฟนมาดริดผมเชื่อว่าต้องการให้เป็นคามาวินก้ามากกว่าแน่ๆฮะและในส่วนของแดนกลางนะครับคาดว่าจะเป็นชูอาเมนี่บาเบเดโทนี่โคลสและก็จูดเบลลิงแฮมครับซึ่งในส่วนของแดนกลางเนี่ยที่ใช้โคลสเพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์ที่ไปเล่น UCL นะครับโคลสเนี่ยได้พักในเกมนั้นไปแล้วนะฮะเป็นโมดิตลงแทนในแมตช์นั้น เพราะฉะนั้นแมตช์นี้น่าจะเป็นโทนี่โคลสครับและในแดนหน้านะครับถึงแม้โคเซลูจะทำฟอร์มได้ดีครับโชว์ฟอร์มในขณะซ้อมได้ยอดเยี่ยม แต่ยังไงก็เชื่อว่าอันเชลติเนี่ยน่าจะใช้ลูกรักอย่างโรดิโก้ลงเช่นเคยนั่นเอง อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์คร่าวๆณเวลานี้ และความพร้อมของนักเตะเรอัลมาดริดนั่นเองครับถ้าไม่นับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บยาวอย่างพวกบูตัวหรือว่าเอแดมิลิเตาก็ถือว่าตัวหลักๆเนี่ยอยู่กันครบครับแล้วก็น่าจะพร้อมลงในทุกๆรายชื่อที่มีณตอนนี้เลย ก็หวังว่าคงจะไม่มีนักเตะคนไหนเจ็บกันเพิ่มในช่วงนี้แล้วนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นละกันอยากให้ทุกคนเนี่ยฟิตพร้อมโดยเฉพาะตัวหลักๆของทีมนั่นเองนะครับและเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็มารอติดตามการแข่งขันสุดเดือดสุดมันอย่างเอลกลาซิโกในคืนวันเสาร์นี้กันครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ